ทีนี้พี่วิก็มาเช็คตรวจดวงของท่านพลเอกประวิตร
ค่ะพลเอกประวิตรค่ะ
วงษ์สุวรรณมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ท่านเกิดวันที่ 11 สิงหาคม
ค่ะ
ปี 2488 อายุตอนนี้นะคะย่าง
ยาก
78 ปีแล้วนะคะ
ค่ะ
ดิฉันก็มาเช็คดูแล้วนะคะ
ใช่
ตกใจมากเลยนะคะ
ใช่เป็นยังไงคะ
ตกไม่ใช่เป็นตกใจใจไม่ดีไม่ใช่นะดีใจเลยนะคะ
ค่ะ
ปัจจัยหนุนเต็มไปหมดเลย มีหน้าถึงกับปี้กระเป๋ากระฉับกระเฉงนะคะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
โอ้โหท้าทายมากเลยปัจจัยหนุนนะ เดือน กุมภาก็หนุน
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีนาก็หนุน แต่เมษานี่นะ
อืม ค่ะ
จะมีบางสิ่งบางอย่างทำให้มันล้มเหลวแล้วก็เครียดมากเลยนะ
ค่ะ
อาจจะเป็นสุขภาพก็ได้นะคะ
อ่าค่ะ
แต่พฤษภามิถุนาไปแล้วนะปัจจัยหนุนเต็มไปหมดเลย
ค่ะ อ๋อแสดงว่า
เขาบอกว่าปัจจัยหนุนนี่เต็มไปหมดเลยนะเต็มรหัสชีวิตแห่งจักรวาลไปหมดอยู่ตั้งหลายตำแหน่งเนี่ยเขาบอกถึงว่าจะบรรลุเป้าหมายในสิ่งที่อยากได้และต้องการ
ค่ะ
นะคะมีหน้าน่ะท่านพลเอก
ประวิตร
ประวิตรของเรากระปี้กระเป๋ากระฉับกระเฉงไว้สรุ่นซะไม่มีอ่ะ
นะ วัยรุ่นใช่ค่ะก็แสดงว่าที่ก่อนเนี้ยท่านสุขภาพไม่แข็งแรงเอยอะไรไม่ได้ดั่งใจเอยแต่ปีนี้เปลี่ยนแล้วใช่ไหมคะ
เปลี่ยนก็ ไม่ต้องมีใครประคองนะเดินเองแล้วก็เดินเร็วด้วยกระฉับกระเฉงด้วยนะคะนี่ไงคะรหัสชีวิตของท่าน
ค่ะ ใช่ ค่ะ อ่า ซึ่งตัวเลขนะคะถ้า
ดูตามนี้นะคะ เราจะทายอะไรเราจะนำมาจากตัวเลขตัวเลขจะเป็นตัวเลขธรรมดาคือจะเป็นที่มาของคำตอบ
ค่ะถ้าสมมติว่าใครเรียนนะคะวิชาถอดรหัสชีวิตของอาจารย์วิสาระก็จะเห็นว่า
นะคะ
ตัวเลขของบิ๊กป้อมในปีนี้โอ้โหน่าจับตามองจริง
น่าจับตามองเพราะปัจจัยหนุนเต็มไปหมดเลย
ๆค่ะ แสดงว่าอาจารย์แม่ให้กี่ดาวคะสำหรับบิ๊กป้อม
ท่านไม่มีดาวแต่ท่านมีปัจจัยหนุนปัจจัยหนุนก็
อ๋อ อ๋อ
มีความสำคัญ
ค่ะ
เหมือนกับติดดาวนะคะ
ค่ะ
คืออย่างนี้เมื่อก่อนเราทายอย่างนี้ใช่ไหมคะคนติดดาวแล้วมันจะได้เลยเหมือนที่ว่าหุ้นติดดาวหุ้นก็จะขึ้นใช่ไหมฮะแต่ถ้าหุ้นไม่ติดดาวไม่มีปัจจัยหนุนหุ้นตัวนั้นก็ขึ้นระเบิดระเบ้อเหมือนกับว่า
อืม อ๋อ
ไม่ติดดาวก็หมายความว่าเขามีร้านค้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะมีคนไปซื้อสินค้าเขาทั้งวันทั้งคืน
ค่ะ
ทำให้เขาได้เงินกำไรมาเยอะแยะแล้วก็ทำให้หุ้นตัวนั้นมันขึ้นคนเราก็เหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
ถ้าไม่ติดดาวนี่นะ ก็ไม่เป็นไรนะคะขอให้มีปัจจัยหนุน
ค่ะ ตอนนี้อยากเรียนวิชาถอดรหัสชีวิตแล้วค่ะอาจารย์แม่ค่ะ
เอาอย่างนี้นะใครมีตำราเล่มนี้นะคะฉันบอกได้เลยว่าคุณเนี่ยนะ
ค่ะ
คุณอ่านดีๆแล้วคุณจะทำได้แล้วคุณจะหาหวยคุณก็ดูหน้า135 งวดนี้นะมันก็มี17ก็มี08ก็มีหาดูในนี้แหละไม่ต้องไปดูที่ไหนหรอกอยู่ในนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
มันจะพลาดเนี่ยนะบางทีสิ่งมันจะพลาดก็ 2-3 งวด
ค่ะ
ถึงงวด1 2 3 งวดแล้วมันเวลามันก็จะถูกติดติดติดกันไปเลยเพราะฉะนั้นใครจะชอบหวยดีนะเอากับตรงนี้แหละค่ะไม่ต้องไปหาที่ไหนเลย
ค่ะ ใช่แล้วก็ วิชาถอดรหัสชีวิตนะคะซื้อตำราไปศึกษาเองคุ้มมากนะคะ
แล้วมันมีทุกวิชานะให้เรารู้นะ
ค่ะ
โดยเฉพาะพี่ถึงบอกว่าคนเรานี่นะรู้เท่าทันเลยก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับรู้เท่าทันตัวเองนะรู้ชีวิตจิตใจของตัวเองนี่นะ
ค่ะ
มันท้าทายเช่นว่าวันนี้มันจะดีมันดีจริงไหมมันลอยมาเองแบบอัตโนมัติ
ค่ะ ค่ะก็
เช่นพี่บอกว่าวันนี้ฉันรหัสชีวิตนะฉันตกความสุขความสำเร็จตกทรัพย์ฉันจะได้เงินไหม
ค่ะ อืม
ฉันทั้งที่ฉันไม่หาตังค์หรอกฉันไม่สบาย
ค่ะ
เดี๋ยวเงินมันลอยมาเอง
อ่า
ลอยมาเองแบบมันเหลือเชื่อน่ะ
ค่ะ
พี่ก็เลยบอกโอ้โหตัวเลขนี่นะบันดาลในทุกอย่างเลยบันดาลได้จนเหลือเชื่ออยากให้ทุกคนนี่นะมารู้เหมือนเราแล้วทุกคนจะคลายเครียด
ค่ะ ค่ะสั่งจองได้นะคะสั่งซื้อได้ตอนนี้เหลือไม่มากแล้วนะคะ
มันเป็นสุดล็อกสุดท้ายแล้วล่ะพิมพ์ครั้งที่5 จะใส่ให้ทุกวิชาเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ราคา 3,000 บาทนะคะ1เล่ม 10 วิชา
3,000 บาทนี่มันคุ้มมากค่ะ
สั่งได้ทาง LINE แอดนะคะ @vsr8583 ที่ขึ้นจอนี้นะคะสั่งทาง
ค่ะ
LINE สะดวกที่สุดนะคะมีเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ
ค่ะเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีอายุมากหน่อยเขาก็ทำไม่เป็นใช่ไหมคะเขาก็ทำไม่เป็น
ใช่ก็ ให้ลูกให้หลานนะคะทำให้
ลูกหลานช่วยทำแต่เราเก็บปลายทางได้
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวเลขเงาข้างกายที่ทรงอิทธิฤทธิ์เหลือเกิน
เงาข้างกายนี่ก็ให้หวยแทบทุกงวดเลยนะ
ค่ะ
วันนั้นคนที่เขาทำแหวนข้าวแหวนมาส่งเขาบอกอาจารย์ของผมนะ17 ของผมมี469
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่46467เขาบอกออก17ตัวต้นเลยนะแต่เขาถูกกับเงาข้างกายนี่มาหลายงวดละมาหลายรอบละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ให้เอาเงาข้างกายเนี่ยมันทั้งหมดถึงมันจะมี20กว่าตัวก็จริงอยู่นะ
ค่ะ
คุณจะเลือกเอาจริงๆที่มันเหมือนกันนี่นะซ้ำกันประมาณ7คู่
ค่ะ ค่ะ
ฉันเคยเอาไปซื้อดูแล้วนะไปลองดูแล้วนะมันตกติดต่อกัน6งวด
อืม
และ3ตัวได้ด้วย
ตัวเลขเงาข้างกายนะคะ จะเป็นเลขที่สามารถนำไปเสริมดวงซึ่งอาจารย์วิสาระประนมกรนะคะออกแบบให้เฉพาะบุคคลนะคะเป็นเลขของเราโดยเฉพาะเลย
ค่ะคนอื่นเอาแบบของเราไปใช้ไม่ได้นะมันจะเป็นขั้วลบ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันอยู่กับเราเขาเรียกว่าเราดึงบุญเก่าเราออกมาใช้ออกมาเติมเต็มในสิ่งที่ขาดในชาตินี้
ค่ะ ค่ะ
มาเสริมสร้างกำลังใจไม่ให้หวั่นไหวเมื่อภัยมามีปัญหาแก้ได้มีทางออกไม่เจอทางตันนะคะ
ใช่
ก็คือบุญเก่าของเราที่เราดึงออกมานี่ออกมาเติมเต็มนี่แหละ
ค่ะ
มันเป็นที่มันเกิดปาฏิหาริย์ได้จริงนะคะเพราะฉะนั้นนะเราเข้าใจเราพิสูจน์ได้เราจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเราพิสูจน์มาแล้วแล้วทุกคนที่มีเงาข้างกายไปก็มาขยายผลเยอะมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะพวกที่ชอบเล่นหวยเล่นเบอร์เนี่ยนะเขาจะไปเล่นหวยอะไรหวย
ค่ะ
ประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ
หวยลาว
อ่า
หวยเวียดนามเขาก็จะพูดของเขาเขาจะหาในเลขเงาเขาเข้าใจพี่วิฟังแล้วเขาบอกอ๋อมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอมันก็เป็นเรื่องที่แปลกค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะก็ถ้าสำหรับเลขเงาข้างกายนะคะใครสนใจเรื่องตัวเลขเสี่ยงโชคเลขให้โชคใครสนใจ
เงาข้างกายนั่นแหละคุ้มมาก
ใครเน้นเรื่องการทำมาหากินไม่เน้นเรื่องตัวเลขตัวเลขก็ให้
หากินเขาเจริญนะ
ยอด ห้า
หลายคนที่บอกเขาหากินเจริญปังมากเลยพอได้ไปนี่พี่มีความรู้สึกว่าทุกอย่างที่มันเป็นตัวเลขที่
ค่ะ
เรารู้ขึ้นมานี่นะ มันเหลือเชื่อแล้วมันก็เชื่อได้แล้วมันก็เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นใครมีอะไรทุกอย่างเลยนะคุณเอาไปพิสูจน์เถอะคุณจะรู้ว่ามันเป็นจริง
ค่ะ ค่ะใช่อย่างลูกศิษย์นะคะก็ทำแหวนเงาข้างกายใส่ไว้ติดตัวหรือว่าถ้าใครไม่ถนัดทำเครื่องประดับนะคะแค่มีตัวเลขที่เป็นมงคลติดตัวไว้แล้วก็ติดตามที่ที่เป็นมงคลของคุณก็
คุณขายของออนไลน์นะคุณก็ติดไว้ที่เบอร์โทรศัพท์ของคุณนะคะคุณจำ
เลขทำงาน ค่ะ
number เอาไว้อย่าสลับกันนะคะอย่าสลับที่แค่นั้นก็พอแล้วเขาเรียกว่าบุญเก่ามาเติมเต็มนี่แหละคือของขลังเฉพาะคน
ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่ ใช่เอาไปใส่แบบ ต่อท้ายเลขที่คุณไว้ใช้คุยในไลน์ก็ได้นะคะถือว่าทรงอิทธิฤทธิ์มากโอเค
ค่ะ จำ number แล้วกันอย่าสลับที่นะคะแค่นั้นก็พอแล้ว
ใช่ ใช่ถ้าใครสนใจนะคะสำหรับตัวเลขเงาข้างกายนะคะรอไม่นานเพราะว่าอาจารย์แม่สามารถจัดให้โดยที่ เฉพาะคุณจริงๆนะคะราคา 3,000 บาทนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าอยากจะทำแหวนสั่งแหวนด้วยนะคะก็อีก 2,000 บาทค่ะหรือว่าจะเอาแค่ตัวเลขไปทำเองก็ได้
ค่ะถ้าคุณจะเอาแหวนจริงก็ได้นะฮะ
ค่ะ
ก็ได้เขาคิด 20,000 28,000 คนทำของจริงอะเยอะมาก
ค่ะ ใช่
พี่ยัง
วัสดุจริง
ทำมา2 วงเลย
ค่ะใช่แล้วแต่ต้องการวัสดุแบบไหนนะคะสั่งทำ
แล้วแต่เราสะดวกถึงเราไม่สะดวกเราก็จำ
ได้หมด
number เอาไว้อย่าสลับที่ก็พอแล้ว
ใช่แล้วโอเคโหวันนี้เต็มอิ่มมากเลยสำหรับการ ดูดวงแล้วก็ให้คะแนนหัวหน้าพรรคการเมืองชั้นนำของประเทศไทยนะคะสำหรับการที่เตรียมยุบสภาและเลือกตั้งในปีนี้
ค่ะเราเห็นลุงป้อมมาตกใจเลยนะเราบอกโอ้ลุงป้อมทำไมปัจจัยหนุนเต็มไปหมดเลย
ค่ะโหค่ะ
นะคะแต่ก็ให้ระวังเมษาจะมีปัญหา ผิดหวังแล้วก็กดดันนะคะแต่ทีนี้พอเดือนต่อไปมันก็มีปัจจัยหนุนกันเต็มเลยเพราะฉะนั้นเราเขียนตอนแรกเราถ่ายไปนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
เราให้ท่านเป็นอายุ77ใช่ไหม
ค่ะ
จริงๆท่านอายุย่าง78 รหัสมันก็เลยเปลี่ยนไปอีก
ค่ะ ใช่อันนี้ลูกศิษย์ลูกหาต้องดูไว้นะคะเพราะว่าถ้าวันเกิดอะไรเปลี่ยนนะคะเลขจะต้องเปลี่ยนตามด้วย
เปลี่ยนตามอายุย่างนี่สำคัญนะฮะ
ค่ะ
ถ้าไม่เอาอายุย่างแล้วนะรหัสมันจะไม่ใช่ถึงมันจะย่างวันเดียวนะ
อืม
มันก็มีผลเพราะเราจะต้องดูอนาคตเพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างแผนที่รหัสชีวิตให้เป็นอายุย่าง
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์วิสาระ ประนมกรมากๆเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ